อุ้ย นี่คือปัก
อันนี้คือมากันจริงๆเหรอครับ
อ้าวเขามาปลอมมั้งเนี่ย ปลอมของปลอม
ทำไมมาเยอะอะ
ทำไมอ่ะไม่ชอบ
ตกใจอ่ะ
ดีหรือไม่ดี
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
เตคะพูดถึงการเป็นพรีเซนเตอร์เลยค่ะ
ครับผมก็เป็นการเป็นพรีเซนเตอร์ที่ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากครับเพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่ง product ที่เราเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะเป็นผู้ใช้งานจริงตั้งแต่เด็กนะครับดื่มมาตั้งแต่เด็กแล้วก็พอวันนี้ได้มีโอกาสเป็นตัวแทนเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้แนะนำแบบผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับทุกๆคนโดยเฉพาะแบบแฟนคลับที่เรารักอะไรเงี้ยก็เพราะว่าแบบเหมือนนี่คือเป็นเขาเรียก product ที่ healthy แล้วก็แบบกินเพื่อสุขภาพเราก็อยากให้ทุกคนได้มีสุขภาพดีเหมือนเราอะไรเงี้ยครับ
โดยส่วนตัวเราชอบทานรสไหนคะ
ถ้าหลักๆเลยจริงๆครับผมจะทานสองรสเป็น main หลักก็คือรส unsweetened กับ high calcium ครับ แล้วก็มีสีชมพูบ้างนิดหน่อย
ชวนนิวทานด้วยกันไหม
ชุดนิวเขาทานอยู่แล้วครับไม่ต้องชวนเลย
ของนิวทานรสไหน
<laughs> แต่
เอานิวก็จะทานเป็น unsweetened ครับใช่
สีขาวเพราะว่าเดี๋ยวนี้มาเวรักสุขภาพทั้งคู่เพราะเริ่มแบบเริ่มโตกันแล้วเนอะก็ต้อง ไม่ใช่คำว่าแก่กันแล้วโตขึ้นก็ดูแลสุขภาพมากขึ้น
เริ่มไปแล้ว
แล้วของตัวเองเนี้ยพอเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งเนี้ยมีแอดแบบ กองทุกพื้นที่เลยเนี้ยที่แอด
ใช่เนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือแบบเหมือนมีเพื่อนๆหลายๆคนมากที่ไม่เจอกันนานก็อาศัยการเจอกันตามรถไฟฟ้าตามป้ายอะไรเงี้ยนะครับก็เขาก็จะแท็กมาตลอดว่าแบบเจอเราที่ BTS ไม่ทักตอบเลยเงี้ยเป็นเยอะมากอะไรเงี้ยก็ดีใจมากที่ก็ เขาเรียกว่าอะไรเดีย เป็นผลพลอยได้จากการเป็นพรีเซนเตอร์ Lactasoy ก็คือได้คุยกับเพื่อนๆเก่าๆที่ไม่ได้เจอกันนานอะไรเงี้ยครับหายคิดถึงเหมือนแบบมีร่างแยกของเราทุกๆสถานีเลย
ตัวเองมีนิวเวลาไปไหนมาไหนเห็นบ้างไหมคะ
เห็นบ่อยว่าเพราะว่าเหมือนเขาติดเยอะเหมือนกันเนาะป้ายทั้งแบบเอาเรียกว่าอะไรไอ้ out of home
อ๋อนึกว่าตกใจนึกว่าจะจริง
out of home อะไรเงี้ยเขาติดเยอะอะไรเงี้ยครับ เนี่ยตรงนี้ยังเห็นเลยอันนี้ในออฟฟิศ
อืมอืม
เออ แล้วพูดถึงกิจกรรมในวันนี้หน่อยค่ะ
ครับก็วันนี้ <laughs> เป็นกันเองปะ
กันเองมาก
เป็นกันเองไป <laughs> เป็นกันเองไปนิดนึง
เมื่อกี้ยังอยู่ดูบ้างเมื่อกี้อ่ะเหรอกันเองเกินไปเนาะ
ใช่กันเอง ก็สนุกมากก็ได้เขาเรียกว่าได้เข้าเขาเรียกว่าแบบ
ครับ ไม่ได้เจอนานนะ
ไม่ได้เจอนานเราก็อยากแบบเขาเรียกว่าเป็นกันเองกับทุกคนให้มากที่สุดอะไรเงี้ยก็รู้สึกเกมน้อยไปน่าจะมีสัก 3-4 เกมเพราะว่า
มันจะได้เล่นอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
ใช่ ใช่แต่ดีครับก็
กันเองถึงขนาดแบบcall center โทรมาก็คือรับ
ไม่แต่คือปลดคือนิวอ่ะ
มันยังไงอ่ะเรื่องราว
call center โทรมาเยอะมากแล้วแบบเรารับจนแบบไม่รู้จะรับยังไงแล้วรับ
ผมจะชอบสู้เราเป็นผมเหมือนกันเป็นโรคจิต
ไม่ส่วนมากจะรับก่อนว่าเป็นใครแล้วค่อยกดวางไง
ไม่หมายถึงว่าถ้ารู้ปกติอ่ะจะสู้ต่อไหมหรือว่าจะวางไม่สู้ไม่สู้ใช่ปะ
ไม่ ค่อยอยากไปแกล้งอะไรเขาคือกลัว
ใช่อันนี้คือชอบแบบเหมือนจะชอบมันบางทีง่วงมากแต่พอรู้วันนี้ก็คือตื่นเลยแล้วก็คือเอาเลยสักตั้งไม่ชอบแบบชอบสู้กับอะไรอย่างเงี้ยมันทำไมมันเป็นโรคจิต
แล้วคุยกับเขาเขาไม่รู้เขาก็รู้ว่าเราแกล้ง
แม่ก็ไม่รู้ไงแต่แม่ก็จะบอกว่าจะไปคุยกับเขาทำไมลูกกดวางสิแต่เหมือนเป็นโรคอ่ะ
แต่เขาโทรหานิวนะ
ใช่แต่เขาโทรหานิวเขาไม่โทรหาผม
เพราะนั่นไงเขารู้ว่าจะสู้
ไม่แล้วผมก็คือเป็นโรคนี่คือชอบโทรกลับแบบเหมือนพอเขาวางก็โทรกลับโทรกลับเรื่อยๆอ่ะ
ไม่ยอม
เออไม่ยอมมันโทรไป
ไม่แต่มันโทรไม่ติดปะ
มันโทรไม่ติดใช่มันจะไม่รับมันจะไม่อะไรเงี้ย
เก้าหรือยัง
อะไรนะ
เก้าหรือยัง
เมื่อกี้กดแล้ววางเลย
โอ้แล้วว่างเลยอ่ะ
เพราะเขารู้ไง
เพราะมันเสียงดังเงี้ยเหรอมันเลยแบบเหมือนแบบเปิดลำโพงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กเขาเลยเรียกว่าแบบ
เขารู้ไงว่างานนี้มีสื่อเขาก็เลยเอาซะหน่อยโชว์ตัวซะหน่อยเป็นการนี่คือเป็นการลูเกียรติมากเลยนะ
เป็นกิจกรรมคู่ หลังจากที่ไม่ได้ทำคู่กันแล้วก็เจอแฟนมานานแล้ว
ใช่ครับ
ตื่นเต้นบ้างไหมคือแบบ
ก็จริงๆก็มีงานอีเวนต์เรื่อยๆนะ
ก็มีเหรอ
มันก็มีอ่ะ NAS ไป NAS ไปก็แบบ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่แต่ว่าไม่มันอาจจะไม่ได้บ่อยเท่าแต่ก่อนเพราะมันมีช่วงโควิดด้วยแล้วหมายถึงว่าไม่คือยิ่งอีเวนท์ที่เป็นแบบเปิดๆไงยิ่งแบบนานมากอันนี้คือเป็นแบบเขาเรียกว่าแบบ
ก่อนมันจะเดินสายเดินอะไรเงี้ย
exclusive ไง private หน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าอีเวนท์ที่แบบเจอคนเยอะมากอย่างเงี้ยไม่ได้เจอมานานมากมานานแล้วเหมือนกัน ใช่ครับวันนี้ก็เลยแบบอ่ะเต็มที่
กันเองไปเลย
ฝาก ตัวแล้วจะจอย
ใช่ก็ฝากด้วยนะครับทุกๆคนนะครับร่างกายเราจำเป็นต้องเติมโปรตีนทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกโปรตีนที่มีคุณภาพดีนะครับมีกรดอะมิโนครบ9ชนิด Lactasoy ครับผม
เออ นอกจากนี้แล้วเนาะโปรเจกต์ใหญ่ของเราสองคนที่เลื่อนมา2 ปีแล้วเนาะแฟนมีตเป็นไงคะ
สองสามบ้านสอง
ก็จะเลื่อนต่อไปครับ
ไม่ <laughs> ไม่แล้วเราต้องก้าวต่อไปใช่ไหม
จะจัดแล้วครับในวันที่ 25 มิถุนายนนี้นะครับก็
ครับผม ก็บัตรที่หน้างานยังเหลืออีกนิดหน่อยครับเพราะฉะนั้นทุกคนใครที่ยังไม่ได้มีบัตรก็สามารถไปซื้อได้ที่ thaiticketmajor.com นะครับ
ไม่เยอะแล้ว ก็ใครที่แบบมาไม่ได้ครับหรือว่าเป็นชาวต่างชาตินะครับก็สามารถซื้อบัตรเป็น
ใช่
live streaming ได้ครับผม
ใช่ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับเปลี่ยนค่ะ
โอ้เปลี่ยนเยอะเลยครับ
ยังไงบ้าง
เปลี่ยนเพราะว่าอ่ะพอเรานี้ได้บ้างเพราะผมทำเพลงหลุดครับ
เพลงแบบหลายๆ ไม่
ไม่เกี่ยวหรอกเพราะว่าเพลงแบบเขาเรียกว่าอะไรเดียวเราต้องอัปเดตเพลงให้อัป
ไม่เกี่ยวหรอกแต่จริงๆแบบ
patch อัพเฟิร์มแวร์ให้สดใหม่อยู่ตลอดนะ
เพราะว่าเพราะสมมติตอนนั้นเพลงนั้นเราเลือกมาเพราะว่าตอนนั้นมันกำลังดังอะไรเงี้ยพอเลือกปุ๊บอ้าวตอนนี้มันแบบไปแล้วหมดแล้วอะไรเงี้ยมันเอามาร้องมันก็ดูแบบเสลอเขาเรียกว่าอะไรนะต้องพูดภาษาเพราะว่าอะไรนะ
อ่าใช่ ไม่หมายความว่ามันอาจจะแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าไม่อัปเดตมากคือเราอยากได้เพลงที่เขาเรียกมันแบบเป็นปัจจุบันประมาณนึงอะไรเงี้ยสรุปเลือกเพลงอยู่
ไม่เข้ากันอ่ะ สรุปแล้วเพลงก็ยังเหมือนเดิม
สรุปเลือกเพลงโบราณมาร้อง ใช่
แล้วก่อนหน้านี้ที่เคยซ้อมกันไว้ก็คือแปลว่าใหม่ทั้งหมดเลยหรือเปล่า
ไม่เราไม่ได้เปลี่ยนทุกเพลงครับเราเปลี่ยนแค่บางเพลงอะไรเงี้ยครับ
ซ้อมไป 3รอบ 4รอบแล้วมั้ง ซ้อมไป 3-4 รอบแล้วอ่ะมันหลุด
นะครับ
เฉพาะเพลงที่หลุด
เฉพาะเพลงที่
มันหลุดทุกเพลงเลย
ก็อยากซ้อมน่าจะซ้อมไงตั้ง playlist ไว้อย่างดีเลยเปิด public ไม่เป็นไรเปลี่ยนแล้วไม่ต้องห่วง
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
การเต้นนะคะการเต้น
การเต้นก็ เป็นห่วงเต เรื่องร้องก็เป็นห่วงผมนะครับ
นี่แหละครับก็ต้องซ้อมกันครับเพราะช่วงนี้เพราะนี่เขาก็งานเยอะไงช่วงนี้ถ่ายละครเยอะก็ต้องแบบเขาเรียกว่าต้องใช้คำว่าเจียดเวลามาซ้อมเลยเพราะงานเขาเยอะมากจริงๆ
ใช่ ก็เห็นไหมล่ะแต่ร้องเพลงยังร้องไม่ตรงเลย
เห็นตัวเองมีซุ่ม ฟิตหุ่นด้วยแบบมีการโชว์อะไร
ผมเหรอ
จริงเหรอใน MV ไหน
คุณไปฟิตเนสไม่ใช่เหรอ
ไปฟิตเนสเพื่อไม่ใช่ฟิตอะไรไปเพื่อแบบไม่ได้
MV อะไรอ่ะ
MV อะไรเลยหมายถึงว่าไปออกกำลังกายเฉยเพราะรู้สึกว่าแบบ ปล่อยตัวเองให้ผอมมานานมีแต่คนทัก
อ๋อเขา เขาไอ้นี่เขาชงมาบอกว่าอ๋อผมก็ดื่ม LactaSoy เป็นประจำครับร่างกายก็เลยแข็งแรง
เนี่ยครับก็รู้สึกว่าตัวเองผอมมากช่วงนี้เลยอยากจะออกกำลังกายให้ดูเขาเรียกว่าดูรูปร่างดีขึ้นแล้วพอออกเสร็จผมก็ต้องแน่นอนนะครับก็จะเป็นทางแลคตาซอยที่มาเติมโปรตีนให้กับเราในทุกวันนะครับ เป็นไงทำได้ดีปะ
ดีนะดีนะ
นะครับ
นึกว่าแบบจะแบบโชว์อะไรพิเศษพิเศษสำหรับ fan meet ครั้งนี้
โอ๊ยไม่ค่อยอยากโชว์เยอะครับ ก็ต้องฟิตทั้งสองอันนี้ฟิตบ้างปะทำ
ครั้งนี้ ไม่ได้ฟิตเลยทำงานอย่างเดียวเลย
ชอบหกสูงก็คือชอบออกฟิตพื้นอะไรของเขาไปอะไรเงี้ย
แล้วก็อยู่ไม่มันอยู่ทำที่ไหนก็ได้อะไรเงี้ยครับ
ใช่ ก็ฟิตหน่อยคือเราก็ไม่อยากปล่อยให้แบบเอ้ยเราแบบเขาเรียกว่าเราไปเจอทุกคนในคอนเสิร์ตก็อยากให้ตัวเองร่างกายพร้อมที่สุดอะไรเงี้ยครับผม ใช่
แต่ว่าก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ตปุ๊บไม่นิดนะเท้าพลิก จากฟิตเนส
นะเมื่อกี้พูดถึง งานเดี่ยวนิดนึงค่ะแต่ละคน ที่แบบว่าคิวแน่นเลยมีงานอะไรยังไง
อืม
ก็แต่ช่วงนี้ถ่ายละครอย่างเดียวเลยครับพอดีมันจริงๆมันไม่ได้รับซ้อนกันครับแต่ว่า มันเป็นช่วงแบบ มีเหมือนช่วงกุมภาพันธ์ที่โควิดหนักๆอะไรเงี้ยครับแล้วมันเหมือนซ้อนกัน
อั้นไว้
มันอั้นไว้แล้วพอมันเปิดก็เปิดพร้อมกันทีเดียวอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ถ่ายกี่เรื่อง
สี่เรื่องครับ คุณพระผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามนุษย์จะทำได้เหมือนกัน
เนอะ
แล้วสลับยังไงอ่ะเวลาเราจำบท
แล้วเขาบอกมีหลากหลายอาชีพมากเลยปะ
สไอเรื่องจำบทอะได้ครับก็มีแบบเป็นตำรวจเป็นทนายเป็นหมอเป็นครูก็คือ
ดีดนิ้วนี่คือได้เลย
ไม่คือเรื่องบทเรื่องอะไรมันแยกได้แต่ว่าไอ
ครูตีเลย
ครูตบ
หัว
หมอ
ชึก
หวด
เตทำได้นะ
ได้ เอ้ย
เตทำได้กี่เรื่องเตกี่เรื่อง
ไม่ตอนนี้ผมมีสองเรื่องครับก็แต่ยังไม่ได้เปิดกล้องครับเปิดประมาณเดือน7ครับ
แม้มันก็ยังสบายใจว่ายังไม่เปิดเลย
ใช่พอยังไม่เปิดมันก็เราสบายตัวไงอันนี้คือเขาต้องแบบต้องแบ่งเวลาดีๆเลย
พอเปิดปุ๊บก็แบบ ไม่มีเลยคือสมมติกองนี้สมมติเลิกเร็วดีใจปุ๊บอ๋ออีกกองหนึ่งต่อเลยจ้ะคือแบบมันแบบเขาก็สมมติถ่ายเช้าว่างเร็วปุ๊บเขาก็บ่ายเขาก็ต่อเลย
อืม ไม่แต่ดีไงเขาจะได้เขาเรียกว่า up level ได้คือแบบ EXP ขึ้นเยอะเลยเหมือนไปตี
ไม่จากแก่เร็ว
monster
ไม่จากหน้าคือแก่คือแก่เลย
อัปเดตนิดนึงก่อนหน้านี้เราหัวตกหัวแตกเนาะ
ใช่หัวแตก
อ๋อถ่ายผมไปถ่ายละครมาแล้วก็
เหรอ
เดินชนโดนชนคาน คานแตก
คานแตก
คานแตกหัวไม่แตก ก็ไม่ครับคือพอดีมันเป็นคานที่แบบต่ำมากครับแล้วผมก็ก้มแล้วแต่ว่าก็ยังไม่พ้นคือบางทีแบบร่างกายมันครับเหมือนแบบเคยไหมเดินประตูอยู่อย่างนี้แต่แบบ
เคยอยู่แล้วไม่ต้องถามเคยอยู่แล้วแต่ไม่คิดว่าเธอจะเคยคือฉันเคยอยู่แล้ว
เราก็คือวัดแล้วว่าเรารอด ไม่คือเราวัดแล้วว่าเรารอดอ่ะบางทีก็คือยังชนอยู่แบบแต่ว่าเดินออกไปปุ๊บก็เอาไหลยังติดอันนี้ก็เหมือนกันครับแต่แค่มันอยู่ข้างบนเราก็นึกว่าเราพ้นแล้วเราก็ก้มแต่ว่ามันไม่พ้นมัน
อ่า เหมือนไอเนี้ยที่เราบอกอ่ะเราคิดว่ามันไม่โดนแน่ๆแล้วเนอะปะแต่มันก็เผลอโดนได้นึกออกปะไม่คือชอบเล่นไงแต่ก่อนอ่ะชอบเล่นอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยไม่โดนแน่ๆไม่โดนแน่ๆแล้วก็อย่างเงี้ยเนี่ยบางที
แต่มันก็ โดนได้
ไม่โดน
โดน
<laughs> อ่ะ
บัมเข้ามาใช่ก็ไม่มีอะไรครับมันก็เป็นอุบัติเหตุเล็กน้อยครับแต่แค่แบบตอนแรกผมชนผมก็รู้สึกว่าแบบมันเจ็บเจ็บแล้วมันมึนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
เลือดไหลปะ
ก็ตอนแรกอ่ะมันไม่มันแบบ จับไม่ได้ไหลอะไรก็แบบไม่พูดอะไรก็พอแต่ว่าพอตอนบ่ายอ่ะจับจับดูเอ๊ะทำไมมันเหมือนมีก้อน
มีเนื้อสมองมีไขมันออกมา
เออมันเป็นก้อนๆเลยไม่รู้อ่ะจับจับดูแล้วมันเหมือนเป็นสะเก็ดเลือดแล้วก็เลยให้เขามาส่องดูตกลงมันแตกซิบๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
เหรอ แล้วเลิกกองเลยปะอยากรู้
ในตอนนี้ก็จำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย
คุณมันพูดจะไม่ได้เลยเหรอ
<laughs> มันไม่ได้เลิกกองเขาก็ถ่ายต่อใช่จำเนื้อเพลงไม่ได้เลย
จำเนื้อเพลงไม่ได้
อืม
ครับ
โอเคอ่ะงั้นเนาะท้ายแล้วเนาะฝากแฟนๆที่คอยติดตามเราคอยงานแฟนมีตเราแล้วก็ผลงาน
ครับผมก็วันนี้ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคนมากที่มาวันนี้นะครับก็สนุกสนานกันมากแล้วก็คนที่ดูทางบ้านด้วยแล้วก็แฟนๆทุกคนที่ยังไม่ได้มาหรือว่าพร้อมจะเจอพวกเราในคอนเสิร์ตก็เตรียมตัวนะครับคิดถึงมากอยากเจอเหมือนกันนะครับ
อืม ใช่แล้วก็ในคอนเสิร์ตนะครับก็มีเขาเรียกมีโชว์มีเซอร์ไพรส์อะไรเยอะเยอะเลยครับผมก็อยากให้มาติดตามครับใครที่ดูไม่ได้ก็อย่างที่บอกครับไปที่
ใช่
live streaming ก็ได้หรือว่าซื้อบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
ก็คิดถึงนะครับอยากเจอครับมาเจอกันเยอะนะครับ
อินเสิร์ตนะคะ